มีเนื้อนะคะ ก็จะทำอะไรกิน มาดูกัน ก็มีวุ้นเส้นนะคะ ผักเยอะๆ ก็มีผักนะคะ เอาข้างหม้อไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน เนื้อนี่เยอะเลยนะ หมักเอาไว้นะ แล้วก็มีหอย มีปลาหมึกก็รวมกันเลย <laughs> รวมกันเลยค่ะ จะทำสุกี้เยกกี้นะคะทุกคน ข้างน้ำเดือดแล้วนะจ๊ะทุกคน ที่ใส่ผงรสดีลงไป ใส่เอาหลายอย่างเพราะว่าเฮ็ดหลายเนาะจ้ะ เนื้อนี่ก็หมักแล้ว ใส่ลงไปหมักไข่หมักหยังนะคะ ใส่ไข่หมักใส่ไข่ ให้มันน้ำซุปมันเป็น ข้นๆแน่เนาะจ้ะเนาะ หมักน้ำซุปให้มันเป็น นะคะต้มให้เป็น พระเอกของเราก็คือน้ำจิ้มนี่จ้ะ น้ำจิ้มสุกี้ซื้อมาเป็นขวดเลยจ้ะ แซ่บๆแล้วเคยกินเลย แล้วก็ต้มธรรมดาคือต้มจืดเนี่ยเนาะจ้ะเพียงแต่เอาน้ำจิ้มสุกี้ใส่เนาะ อันนี้ก็ ซีอิ๊วขาว กับผงรสดี ไปเติมเติมน้ำปลาไปจักหน่อยหนึ่งเพราะว่ายายาบ่มีน้ำมันหอยเนาะจ้ะ มีแต่เท่านี้ก็แซ่บคือกันละค่ะ อันนี้อัน วุ้นเส้น เอามาจากเมืองไทย ของกาต้นสนเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ล่ะค่ะวุ้นเส้นอันใดมันก็แซ่บคือกันนะ แล้วก็น่าจะใส่เทื่อนึงต้มอันนี้ให้มันสุกจักหน่อยเห็นว่าไข่เห็นว่ามันก็จะเป็นฟูๆเนาะจ้ะเนาะ ผงชูรสใส่ลงไปหน่อยนึงนะจ๊ะ ให้มันนัวๆหน่อยเนาะ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนัวๆออกมันจักหน่อย แล้วเราก็สิมาปรุงข้างนอกอีกเทื่อนึงพร้อมเนาะบัดตักใส่ถ้วยแล้วเนาะจ้ะทุกคน ง่ายๆเนาะแบบว่าทุกอย่างเขามี สำเร็จในโตแล้วนะ มันมีน้ำจิ้มอยู่แล้วเนาะแค่เราต้มไข่ๆว่าต้มแกงจืดแกงหยังเข้าไปถ้าอยากให้น้ำข้นเราก็เอาไข่ใส่ด้วยจ้ะตีไข่ใส่ อันนี้ก็ไข่สองฟองที่หมักใส่กับเนื้อเนาะจ้ะเนาะ เนื้อหมู เนื้อหมูเราก็หั่นบางๆหมักไว้แล้วมันก็จะนุ่มจักหน่อย พอมันเดือดเสร็จพอมันเดือดอีกเทื่อนึงเราก็สิใส่วุ้นเส้นลงไปแล้วก็สิใส่ผักลงไปเนาะจ้ะ แล้วมาดูอีกทีนึงนี่ค่ะน้ำจิ้มของเราใน <laughs> สุกี้ยากี้ของเราเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคนๆแล้วเอาใส่ใส่ถ้วยแล้วเราก็มาเพิ่มน้ำจิ้มสุกี้อีกนะคะ เห็นไหม ก็จะทำแบบนี้แหละมีปลาหมึก มีหอยมีเนื้อหมูนะคะ ไข่ เราก็ใส่ไข่ให้มัน นี่เลยเต็มหม้อเลย <laughs> ทำทีไรเต็มหม้อทุกที ลูกชายกินนะคะทำให้ลูกลูกมันกินเยอะ ส่วนแม่นี่ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวเอานั้นใส่อีก เอาน้ำจิ้มใส่อีกนะคะทุกคน ไม่เอาน้ำจิ้มใส่เลยนะ ใส่นี่เลย ใส่เยอะๆถ้าใครจะกินรสจัดหน่อยก็ใส่เยอะนะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลยเนื้อเนี่ยเต็มๆเลยนะ เนื้อแล้วก็มีปลาหมึกมีกุ้ง มี หอย ใส่รวมกันไปเลย เป็นเต็มเลย แค่นี้ก็พอแล้วนะคะทุกคนพอแล้วจ้ะ แล้วตักใส่ถ้วยแล้วก็มาผสม ปรุงอีกทีหนึ่ง